อัปเดตความเคลื่อนไหวจักหน่อย ตัวนี้จะเป็นข้อต่อพิเศษนะคะ ชุดที่เฮ็ดอยู่นี่ก็จะมีสามวง ติดเล็บสองวงแล้วก็ เป็นวงแป๊บหนึ่งวงนะคะ ของชุดนี้จะมีสามล้อ ความสูง นะคะความสูงของล้อ ร่วมกับเล็บพร้อม เมตรหกสิบนะคะ หรือว่าร้อยหกสิบเซน ตัวนี้เป็นข้อต่อ เหล็กสตีมเหนียว ชุดนี้ไปไหน
ตำรวจ ตำรวจผมไปฟังเขา
ชุดนี้เป็นของคุณตำรวจสั่งทำนะคะ ล้อชุดนี้จะ ข้อต่อจะบ่คือกับชุดอื่นๆนะคะ จะเป็นเหล็กตัวเดียวกันที่เชื่อมซี่ติดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นการออกแบบใส่ ซาลีหรือว่าใส่รถ ที่เพิ่นมีอยู่แล้วนะคะ เป็นรถสามล้อ ของผู้สร้างเพิ่นเพิ่นจะเป็นรถสามล้อนะคะ จะเป็นล้อตะกุยนี่สองแล้วก็มีวงล้อแป๊บอีกตัวหนึ่ง ใส่สามล้อแต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นเครื่องของ ตัวใดนะคะที่นำมาใส่ อันนี้เป็นการออกแบบใส่เลยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นมีโครงรถอีหยังเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เลยได้เฮ็ดแบบนี้นะคะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เป็นการสั่งทำ อยากได้ขนาดวงล้อเท่าไหร่นะคะ หรืออยากให้ทำในรูปแบบไหนสั่งกันเข้ามาได้เด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปไว้ เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวทำเสร็จรีวิวใหม่เนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ